C-CORE แกน 66 คูณ 22 แบต 50 แอมป์ไม่ได้ชาร์จ TR 10 ตัวรวมได้ครับ 11 ตัวรวมได้ครับ 500 วัตต์ฟิลิปครับ แบต 50 แอมป์นะ 1,500 วัตต์ครับ 1,500 วัตต์ ชิวๆแล้วครับ 1,500 วัตต์สายไฟมันเป็นแค่ 2.5 ครับมันจะไม่ค่อยไหวมันร้อนมากเลยตอนนี้ มาดู 3,000 วัตต์ครับจะออกหรือเปล่า ผมไม่ได้ไล่มาสำหรับวัตต์สูงๆนะตัวนี้เป็นหม้อเดิน 3,000 วัตต์ครับ ชิวๆนะครับ 3,000 วัตต์ครับ โอเคครับ